อืมแย่งกันดูดูดูมันแย่งกัน
โอ้ปลามากินเลี้ยงปลานะคะ ปลามากินอาหารนะคะ ปลาที่วัดค่ะ วัดโพวัดป่าโพแก้วสองนะคะ อันนี้ปลานะคะ อูมองเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นจริงอ่ะป้าอุตส่าห์เอาลงกิ่งนี้ให้มันมา
โอ้
น่ะน่ะน่ะเอาสิเอาดิ <laughs> กำลังขึ้นเนี่ยเห็นไหม
โอ้ โอ้ตัวใหญ่มากเลย
อืม
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ
มัน้หว่านไปไกลไม่ได้
ปลา
มันไม่ไปให้
เออ
ตัวน้อยๆอยู่ไกลๆนั่นแหละมันไม่กล้ามากิน
เอาตัวใกล้ๆนี่แหละเอาตัวใกล้ๆอู้อ้าปากกันใหญ่เลย
มันกลัวตัวใหญ่
อย่าไปไกล ถ่ายไม่ถึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยมากเลยค่ะ ว่ายน้ำมากินกันใหญ่เลย ยังมีตัวเงินตัวทองอีกเหรอ
มีวันนี้ขับมันมามันไปข้างครัวน่ะนะ ตรงที่ป้าทำความสะอาดแล้วป้าขับมันมันมันมาวิ่งมาลงตรงเนี้ย
เหรอคะ
ฝั่งตรงเนี้ย
โอ้ยดีจังเลย ไปทางโน้นบ้างใช่ไหมคะ แต่ดูบรรยากาศนะคะ มีเตียงไม้ โอ้ รอบๆนะคะ มีเตียง มี โอ้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ โอ้ย บรรยากาศดีมากเลย ปลาก็ตัวใหญ่มากเลย
ต้องไปเอาอาหารมาใหม่ไม่อิ่มมันหรอกโอ้ยดูสภาพตัวนี้ที่เนี่ย
นี่ ไหนอะตะภาพ
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ตะภาพตัวเบ้อเร่อเลย
งอคออยู่เนี่ย ตัวเบลอนี่นะโอ้ยมาไล่สูบอาหารโอ้ยเดี๋ยวไปเอามาใหม่ก่อนเอามาใหม่เอามาใหม่
มันไม่ได้กินเนาะ รอก่อนงั้น ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นนะคะ เออรอป้าไปเอา รอป้าเขาไปเอาอาหารปลามาอีกนะเจ้าค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆ รอบๆก็มีต้นไม้สวยจังเลย มาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาเลี้ยงปลาก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะคะ ถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถึงจะไม่ได้สวยงามมากก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติค่ะ ค่ะ ป้าไปถือมาแล้วค่ะ ไปถือไปเอา ไปเอา ไปเอาอาหารปลามาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเลี้ยงปลากันอีกนะคะ นั่นรถจอดอยู่นั่น เดี๋ยวพาป้า เดี๋ยวป้าพาไปเลี้ยงปลาอีกนะคะ โอ้ย ใครโทรมาหาอีกแล้ว เวลาไม่อยู่เงี้ยลูกค้ามาจังเลยนะ เวลาอยู่นี่ไม่มาจังเลยนะ
หรือยัง
เมื่อ เมื่อเช้าก็โทร เมื่อสักสายๆมาตอนเกือบเที่ยงอ่ะ ก็โทรมา
อืมเอาตรงนี้โอ้ดูสภาพ
อุ้ย สภาพตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อืม
นี่เลี้ยงอาหารปลาอีกแล้วนะคะ อุ้ย สภาพตัวไหนอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
มันมันกลัวปลาเอา
อืม
ให้มันไปเกยตื้นหน่อย
เออ
จะได้มองเห็น
นี่ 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 ปลาก็ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่นะคะ ปลาใหญ่
สภาพเป็นอย่างว่าตัวใหญ่ๆมาตัวเดียวเมื่อวานยังมาสองตัว
ขอให้กลับบ้านแล้วลูกค้ามาเยอะๆเถอะ
อ่าอันนี้มาไม่ถึงแล้ว
เนาะ
อืม
ให้กลับ กลับบ้านแล้วให้เฮงๆเนาะ
อืม
เมื่อกี้นะลูกศิษย์อาจารย์น่ะ มาหาอาจารย์หรือมาหาหลวงพ่อ
มาหาที่มากับเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
จ้ะ
มาหาอาจารย์ชนมั้งเพราะว่าอาทิตย์ไอ้วันนั้นเขาก็พาคนชลบุรีไม่ใช่เหรอ
อาจารย์พลหมายถึงหลวงพ่อเหรอ
แม่อาจารย์ชนก็หลวงพี่ซื้อสีไง
อ๋อ เขาคนชลบุรีเหมือนกันเหรอ
ปู่ เออเด็กกลุ่มนี้ไว้มางวดที่แล้วเขามาทำกันมั้ง
เขาอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้แต่รู้ว่าอยู่ชนอยู่ตรงไหนไม่รู้นั่นไงสภาพมันเห็นโผล่หัว
เออ
โผล่หัวน่ะอืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลามาหาเขาแล้วเขาก็เลยนะนะโอ้โห
ภาพมันกลัวเนาะ
อือหือ
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ ถ้าคนจับไปกินนี่ก็บาปน่าดูเนาะ
โอ้ อุตส่าห์เลี้ยงไปให้ใครจับไปกินก็บาปไปแท้เลยเด้อ
เออเขาไม่กล้าหรอกปลาวัดอ่ะ ใครเขาเอามาปล่อยหรือว่าเราเขาจับมาเลี้ยงเอง
เขาเอามาเลี้ยง
ปู่เอามาเลี้ยงเหรอคะ
อืมปู่เอาซื้อมาเลี้ยงตัว
ซื้อตั้งแต่ตัวเล็กๆป่ะคะ
อืม โอ้เมื่อก่อนนะมันใหม่ๆตัวเล็กๆนี่นะ
เลยโอ้โหตายแล้วสวยมากเลย นี่นี่นี่อ๋อ สวยงามพระรามเปลี่ยนนะเธอพวกเธอเนี่ย สวยจังเลยสวยที่สุดเลยเนี่ย อุ้ยมันมันเยอะขนาดนี้เนาะ
นี่นี่นี่ป้าว่าอย่างน้อยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ป้าว่าอย่างน้อยเมื่อก่อนมันเยอะกว่านี้
อู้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 
ป้าว่าคนรักหรือเปล่า
โอ้คนคนรักจับเหรอ
เออ ดูน่ะกลางคืนน่ะดูน่ะเขามาลักเอาเหี่ยรูดเอาอาหาร โรยๆเอาแล้วเหี่ยรูดไปอ่ะ
แล้วกินได้ด้วยเหรอเขาไม่บาปเหรอ
เอ้าคนคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใครจะกล้ากินลงเนาะตัวขนาดนี้โอ้โห
ใช่ มันใหญ่เกินไป
แล้วก็ปลาเลี้ยงอ่ะเป็นปลาของหลวงพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งโน้นกินบ้างฝั่งนี้ไป
เออ
ถ่ายตรงนี้ก่อนด้วยฝั่งนี้ถ่ายไม่ค่อยได้หรอกนะ
เออเอาไปให้เขากินได้แล้วถ่ายฝั่งนี้ยังกินอยู่อุ้ยงับใหญ่เลย อร่อยละสิอร่อยละสิ อร่อยละสิอร่อยละสิ ก็คลิปนี้พี่ตุ๊กตาก็ ถ่ายปลาให้ดูนะคะพอดีพี่ตุ๊กตามาถือศีลนะคะแล้วก็ สามวันค่ะมา มาบวช พราหมณ์สามวันนะคะถือศีลแปดนะคะแต่ก็เลยได้มาเลี้ยงปลามาดูปลา มีช่วงจังหวะ ที่ตอนเย็นมาเลี้ยงปลาก็เลยถ่ายคลิปให้ดูปลานะคะปลาของหลวงพ่อค่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะไม่อืม อยู่ในบ่อใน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 คลองในสระอะไรของที่ปู่ขุดไว้เนี่ยค่ะ จะเรียกว่าอะไรดีเหมือนแม่น้ำเลย สระใหญ่มากเลยค่ะ แล้วปลาก็ตัวใหญ่มากนะคะ โอ้มีทั้งปลาตะเพียนปลาดุกปลา แล้วก็ ปลาอะไรหลายอย่างเลยค่ะแต่ที่ที่รู้จักก็คือปลาตะเพียนปลาดุกค่ะแล้วก็เต่าตะภาพอะไรอย่างนี้ค่ะ เต่าตะภาพนะคะปลา ปลาอะไรนะตัวใหญ่ๆ ปลาปลาอะไรที่มีเงี้ยงด้วยค่ะ ปลาหมอก็มีนะคะ ปลาหมอหมอเทศก็มีนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ ตัวใหญ่ โอ้ย อย่างนี้กินไม่ได้ค่ะ ปลาเลี้ย ปลา ปลา ปลาพระเลี้ยงค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่มากด้วยค่ะ ถ้าใครกินก็ใจร้ายนะ ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ ก็เอามาฝากนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆดู ปลาตัวใหญ่ๆในน้ำนะคะ ดูบรรยากาศนะคะที่ วัดนะคะ ที่พี่ตุ๊กตามาถือศีลนะคะ อันนี้คือโอ้สระใหญ่มาก แต่อันนี้ยังไม่ใช่นะคะ นี่คือด้านเดียวนะคะ บริเวณกว้างมากเลยนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ จะให้ ฝากร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก คลิป ที่ YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตาจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาฝากนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็เอาบุญมาฝากด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตา ถือศีลแปด สามวันนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะทำบุญและอุทิศส่วนบุญให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สาธุกับพี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็จะขอลาไปก่อน ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่พี่ตุ๊กตาก็กลับแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ยืดผมเคราตินสปาหน้า สปานาโนนะคะ เอ่อแล้วก็มีซอยผมมีอะไร อีกหลายอย่างที่พี่ตุ๊กตาโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ยังไงถ้าสนใจจะใช้บริการก็ กดมาตามเบอร์โทรที่หน้าเพจร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER เลยนะคะ พี่ตุ๊กตายินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ ถ้าจะจองคิวหรืออะไรก็โทรมาได้ค่ะ พี่ตุ๊กตายินดีนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ